Limited แบบหยุดไม่อยู่เมื่อ สอง แบรนด์ดังของคนไทยร่วมกันทำ Custom Keyboard Preview จะว้าวและน่าเก็บแค่ไหน คลิปนี้เฟซจะพาไปรีวิวแล้วก็ mod ให้ดูกันด้วย ไปรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีวัยรุ่นคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะคะ หลายๆคนก็คือเตรียมเป๋าตังสั่นกับการเปิดตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้กันมาก นั่นก็คือ LOGA X Carnival ผสมผสานระหว่างความแฟชั่นและก็ gaming นั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่part แรกกับการ Unbox ตัวนี้จะมาเป็นกล่องโทนสีดำค่ะ พร้อมกับโลโก้ Carnival แบบเรียบหรูดูแพงสุดๆ อย่างแรกสำหรับภายในกล่องก็ต้องเป็นคีย์บอร์ดสุดหล่อของเราอยู่แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าหนักมากทุกคน มือสั่นเป็นเจ้าเข้าอ่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปรีวิวใน part ของการดีไซน์แล้วก็สเปคกันนะคะ ของในกล่องต่อมาก็จะเป็นใบคู่มือมีมาให้ละเอียดครบเลยค่ะ และด้านล่างกล่องยังมีกล่องของแถมอีกนะ ด้านในจะมีสายการเชื่อมต่อมาให้แบบ coil cable อย่างดีเลยค่ะ ก็ถือว่าว้าวเอาเรื่องเหมือนกันนะ หัวการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type A to Type C และของแถมอย่างอื่นจะเป็น keycap ไว้ตกแต่งเพิ่มเติม พร้อมที่ดึง keycap แล้วก็ที่ดึงสวิตช์ด้วยค่ะสำหรับของในกล่องก็ถือว่าให้มาพร้อมใช้โอเคเลยค่ะ แฟนๆ Carnival ที่เป็นสายทำงานหรือว่าแต่งตัวคอมอยู่ก็อาจจะมีแอบกรี๊ดในใจนะคะ กับการ collab ครั้งนี้ระหว่าง LOGA X Carnival ทำออกมาเป็นคีย์บอร์ด Mechanical Pre-built พร้อมใช้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคแล้วก็การดีไซน์กัน พี่แกเนี่ยทำไซส์คีย์บอร์ดมาเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ มีปุ่มทั้งหมด หนึ่งร้อย ปุ่ม ได้แรงบันดาลใจและอัปเกรดมาจาก LOGA Ravana นั่นเอง ตัวนี้เป็นไซส์ที่เรียกได้ว่าใช้งานได้ครบทั้งเล่นเกมแล้วก็พิมพ์งานเลยค่ะ เพราะมีทั้ง F row นั่นคือ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง รวมไปถึงฝั่ง numpad นะคะ ซึ่งการดีไซน์นี้ทาง LOGA แล้วก็ทาง Carnival เนี่ยอยากที่จะให้ทุกคนเข้าถึงการใช้งานที่ได้ง่ายๆ ครอบคลุมครบทุกการใช้งานก็เลยเลือกออกแบบไซส์นี้มานั่นเองค่ะ วัสดุแล้วก็การดีไซน์รอบนี้ทำมาแบบสีดำล้วนเพื่อให้เข้ากับแบรนด์ Carnival นะคะ ที่อัปเกรดมาเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนเคสมาใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียมขึ้นรูป ซี เอ็น ซี ทั้ง body ค่ะ ย้ำว่าทั้ง body นะไม่ใช่แค่ frame มาแปะอยู่ตรงด้านข้าง จะช่วยให้เรื่องของเสียงการพิมพ์รวมถึงความพรีเมียมเนี่ยมีมากขึ้นนั่นเอง ตัว body ทำการปั๊มโลโก้ Carnival มาทางด้านข้าง แล้วก็บริเวณด้านหลังมาแบบไซส์เบิ่มๆเลยค่ะ ตัวเคสมีองศาการพิมพ์อยู่ประมาณ หก องศานะคะ จากที่ลองเอาไปชั่งน้ำหนักมาแล้วเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองกิโลเกือบเกือบสองกิโลแล้วกัน ถือว่าเป็นไซส์ที่หนักพอสมควรเลยค่ะ จึงทำให้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีตัวปรับระดับเพิ่มมาให้นะคะ เพราะถ้าใส่มาเนี่ยตัวค้ำอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว แล้วส่วนใหญ่เคสที่เป็นอลูเนี่ยจะไม่มีการปรับระดับองศาการพิมพ์กันค่ะ ถ้ามองกันเรื่องน้ำหนักแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คงไม่เหมาะสำหรับสายพกพาเลยเนาะ แนะนำว่าหา setup ดีๆ วางตั้งไว้ที่โต๊ะคอมที่บ้านอะไรเงี้ย คงดูดีเอาเรื่องเหมือนกันค่ะ และเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C สามารถใช้สายที่แถมมาให้ที่เป็น coil cable นะคะ อันนั้นคือดีมากถ้าใช้คู่กันแล้วหล่อเท่สุดๆ เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ที่ต้องการ รวมไปถึงสามารถเอาไว้เป็นเสียบชาร์จแบตได้นั่นเองค่ะ ตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนี้จะอยู่บริเวณมุมซ้ายนะคะ ใครที่จะสั่งซื้อ coil cable มาใช้งานเนี่ย ก็อาจจะต้องเลือกฝั่งดีๆหน่อยนั่นเองค่ะ ในรุ่นนี้ที่ทำให้เฟซว้าวก็คือมีระบบใช้งานไร้สายนั่นก็คือการรองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นานๆจะเจอเคสอลูที่ทำระบบไร้สายมาเป็นอะไรที่แบบเฟซว้าวมากๆเลยนะ โดยตัวนี้สามารถรองรับสูงสุดถึง สาม เครื่องพร้อมกันค่ะ ต่อมือถือคอม iPad สามารถใช้ได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อง่ายๆเพียงแค่สวิตช์ตรงบริเวณด้านหลัง เลือกโปรไฟล์คีย์บอร์ดที่ต้องการนะคะ ได้กดปุ่มฟังก์ชัน Q W ก็ตัว E กดเลือกค้างไว้แล้วเข้าอุปกรณ์ที่ต้องการจะเชื่อมต่อ กด pair อะไรต่างๆ แค่นี้ก็สามารถใช้พิมพ์งานได้แล้วค่ะ บอกแล้วว่า easy มากๆทุกคน แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคอมใครไม่มีรองรับบลูทูธนะคะ สามารถไปหาซื้อ ยู เอส บี Receive อันนี้มาต่อเพิ่มรับสัญญาณได้ค่ะ ราคาไม่กี่ร้อย แล้วก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเจอน้อยมากๆเลยนะที่คีย์บอร์ดเคสอลูจะใส่ระบบบลูทูธมาให้ เพราะน้องเนี่ยจะมีผลต่อการเรื่องรับส่งสัญญาณนั่นเองค่ะ โดยข้อสังเกตน้องก็คืออาจจะใช้งานระยะไกลๆไม่ได้แบบ ห้าหก เมตรอะไรอย่างนี้ จะไม่ค่อย work แล้ว น้องเหมาะสำหรับการวางใกล้ๆกันอย่างโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ เรื่อง delay ก็อาจจะน้อยลงมาสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมแนะนำว่าให้เสียบสายผ่าน ยู เอส บี Type C จะดีกว่าค่ะ นอกจากนี้จริงๆคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถเชื่อมพร้อมกันได้ สี่ เครื่องนะคะ นั่นคือการเสียบสาย หนึ่ง เครื่องและแล้วก็บลูทูธอีก สาม เครื่อง ซึ่งสามารถสวิตช์โปรไฟล์เอาค่ะ โดยการกดฟังก์ชัน Tab เนี่ยจะเป็นการปรับมาเป็นโหมดแบบเสียบสาย และฟังก์ชันบวกตัว Q W E แทนโปรไฟล์ของบลูทูธนั่นเอง ใครที่อยากใช้งานสลับไปสลับมาสามารถกดปุ่มฟังก์ชันและปุ่มบริเวณนี้ได้เลย ส่วนแบตเตอรี่ทาง LOGA ใส่สเปคมาเป็น สี่พัน มิลลิแอมป์ถือว่าเยอะมากๆ หนึ่ง สัปดาห์ชาร์จที สอง สัปดาห์ชาร์จทีก็ยังได้เลยค่ะ แนะนำว่าต้องปิดไฟ อาร์ จี บี จะช่วยให้ประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นนะ มาต่อกับ keycap รุ่นนี้แต่งมาให้แล้วพร้อมใช้ทำโทนสีเทาอ่อนตัดสีเทาเข้มและผสมสีแดงส้มเนี่ยมาให้ใน keycap ปุ่มสำคัญ ก็ดูมีลูกเล่นไปอีกแบบ ส่วนตัว keycap บางปุ่มก็มีโลโก้ของทาง Carnival เองด้วยสำหรับสเปคของ keycap แบรนด์เนี่ยเลือกใช้มาเป็น พี บี ที Dye Sub นะคะ ไม่ใช่แบบพลาสติกบางๆก็แก๊กๆนะ แล้วก็ยังออกแบบโดยทาง Carnival เองด้วยทำการสกรีนฟอนต์ไทยอังกฤษมาให้ค่ะ แต่ว่าไฟจะไม่ได้ลอดนะ ที่เขาสกรีนมาสองภาษาแบบนี้จะเหมาะสำหรับคนที่พิมพ์สัมผัสได้แล้วก็พิมพ์ไม่ได้ด้วย ตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ส่วนสำหรับ ink ล้วนเนี่ยตอนนี้ทางแบรนด์ยังไม่ได้มีออกมานะคะ ในอนาคตก็ต้องรอติดตามกันไป นอกจากนี้ keycap เนี่ยเขายังมีของแต่งมาเพิ่มจะเป็นฟอนต์เขียนว่า Carnival นะคะ เรียงไว้เลยเป็นตัวอักษร สามารถเอาไปแต่งตรงแถวบนสุดเพิ่มความกิ๊บเก๋ได้ พอใส่แล้วก็จะทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้ลงตัวไปอีกแบบนึงเลยค่ะ และความเป็น mechanical keyboard ไม่พูดถึงเรื่องของสวิตช์ก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ ในรุ่นนี้ทางแบรนด์เลือกใส่เป็น Brown Switch มาค่ะ ของแบรนด์ Gateron feel การกดเป็นแบบ tactile สองจังหวะเสียงกลางๆแล้วกันค่ะ ไม่ได้ดังมากเกินไปแล้วก็เบามากเกินไป คนที่เคยใช้ Blue Switch มาก่อน หรือว่าไม่เคยเล่น Mechanical มาก่อนเลยเนี่ย มาลองใช้ตัวนี้อาจจะติดใจกันได้นะคะ ในส่วนของเรื่อง Sound Test เนี่ย เฟซ test มาให้เรียบร้อยแล้ว ลองเลื่อนไปฟังกันได้ค่ะ และใน part นี้เอาใจสำหรับคนอยากลองเล่น Custom Keyboard หรือว่ากำลังมองว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยสามารถ mod อะไรได้บ้าง เราไปเริ่มแงะน้องกันเลยค่ะ อย่างแรกต้องถอด keycap ออกก่อน สามารถใช้ที่ดึง keycap ที่แถมมาให้ในกล่องได้เลยนะคะ เมื่อถอดออกครบแล้วหน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็ต้องดึงสวิตช์กันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เขารองรับ Hot Swap นะคะ สามารถใช้ที่ดึงสวิตช์อันนี้เนี่ยดึงออกมาได้เลยค่ะง่ายๆ โดยสเปคของแผงวงจรนี้นอกจากจะเป็น Hot Swap แล้วยังรองรับขาสวิตช์ทั้งแบบ สาม pin แล้วก็ ห้า pin ถามว่าต่างกันยังไงก็ลองดูสวิตช์อันนี้ได้เลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าอันนึงมันนับขาแล้วได้ ห้า อีกอันนึงนับได้ สาม จะเหมาะสำหรับคนที่ไปซื้อสวิตช์จากข้างนอกมาใส่เปลี่ยนเนี่ยไม่ต้องมานั่งตัดขาเองจะสะดวกต่อการใช้งานมากๆ และทางแบรนด์ยังใส่กิมมิคเล็กๆมาตรงแผงวงจรเขียนเป็นแบรนด์ Carnival ไว้ด้วยนะ ก็ขยันสกรีนดีค่ะ น่ารักน่ารัก เมื่อเราถอดสวิตช์หมดแล้วเนี่ยก็ต้องมาไขน็อตออกด้วยนะคะ เพราะตัวนี้เป็นโครงสร้างคีย์บอร์ดแบบเทเมาส์นั่นเองค่ะ ถ้าเราไขออกหมดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถดึงน้องออกมาอย่างนี้ได้เลย ขอเจาะสเปคสักนิดนึงค่ะ ตัว plate ทางแบรนด์ใช้เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ทำการ mod โฟมมาให้ด้วยนะ เป็น อี วี เอ อยู่ระหว่างเพจกับ พี ซี บี รวมไปถึงตัวด้านล่างด้วย ขั้นตอนต่อมาแล้วก็ต้องเอาตัวสายไฟที่ติดอยู่ข้างล่างเนี่ยออกด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่นั่นเอง สิ่งที่เฟซจะมา mod ให้ทุกคนดูในวันนี้จะเป็นการเทป mod แล้วก็ พี อี โฟมค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นแผ่น พี อี โฟมบางๆแบบนี้ จะเอามาแปะไว้ตรงแผงด้านหน้านะคะ วิธีการทำคือง่ายมาก อย่างแรกทำการตัดให้พอดีกับแผงด้านหน้าเลยค่ะ แชร์ trick ง่ายๆสักหน่อยก็คือเอาสวิตช์เนี่ยมาล็อกน้องไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดกันไป เมื่อได้ไซส์ที่พอดีแล้วอย่าลืมตัดตรงที่เป็นแถวยาวๆ นั่นก็คือเรื่องของ stabilizer เพื่อจะไม่ให้เสียงน้องมันแปลกๆนะคะ การที่ทำ พี อี โฟมเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของเสียงรวมถึง feel เนี่ยประมาณนึงเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาที่เฟซทำมาเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ พี อี โฟม ที่เราแกะมาทั้งหมดก็เพื่อขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมทำการล็อกระหว่าง พี ซี บี ใส่โฟมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะยุ่งยากสักหน่อยแต่บอกเลยว่าคุณจะได้อีกมิติหนึ่งเลยค่ะในการพิมพ์งาน ถ้าเราใส่สวิตช์อะไรเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งประกอบกลับเข้าไปครบนะคะ เฟซจะพาทำเทป mod กันต่อ ซึ่งเทป mod นี้ก็ทำให้เสียงคีย์บอร์ดของคุณดูตึบๆปักๆกันมากขึ้นนะ อุปกรณ์ก็สามารถหาซื้อง่ายๆค่ะ น้องคือ masking tape ธรรมดาปกตินั่นแหละ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ราคาแค่ม้วนละ สามสิบ บาทอาจจะไปซื้อของมูจิมาก็ได้ ก็ทำการแปะลงไปตรงด้านหลังค่ะ เว้นพวกแบบรูอะไรต่างๆไว้ด้วยเด้อ เดี๋ยวพอไปประกอบใช้งานอ้าวสวิตช์โดนปิดอะไรอย่างนี้ ทำการแปะไปให้ครบด้านหลังเลยค่ะ กดไปแน่นๆหน่อยจะได้เทปไม่หลุดง่าย เมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยแหละเราจะมาประกอบกับกันเหมือนเดิมนะคะ ทำการต่อสายแบตเตอรี่ไขน็อตอะไรให้เรียบร้อย ใส่ keycap ต่างๆ แค่นี้เราก็จะได้คีย์บอร์ดที่เรา mod เองแบบภูมิใจแล้วค่ะ จริงๆขั้นตอนการ mod อย่างอื่นยังมีอีกเยอะ มากๆนะ ถ้าเกิดใครก้าวเข้ามาวงการ custom keyboard แล้วเนี่ย บอกเลยค่ะว่ายังมีอะไรให้ทำให้ปวดหลังอีกเยอะแยะมากมายจริงๆ ทุกคนสามารถเลื่อนไปฟังเสียงคีย์บอร์ดกันได้เลยนะคะ ว่าลอง mod ออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ขอบอกไว้ก่อนว่านี่คือการ mod เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ จะได้ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมัน mod ได้จริงๆ และ part สเปคเรื่องสุดท้ายนั่นคือเรื่องของโหมดไฟค่ะ รุ่นนี้ใส่มาให้หลายโหมด และสามารถควบคุมผ่านคีย์บอร์ดได้หมดเลยนะคะ ในการปรับโหมดไฟ แต่เฟซก็ยังแอบรู้สึกว่าเฮ้ยไฟ อาร์ จี บี ยังไม่ได้แบบสว่างจ้าขนาดนั้นสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะแผงวงจรยังเป็นแบบ North facing switch อยู่ไฟอยู่ตรงด้านบน ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องไฟ อาร์ จี บี มากว่าต้องจ้าสู้กับแสงไฟในห้องขนาดนั้น ก็อาจจะโอเคค่ะ เดี๋ยวเฟซลองไป test ให้ทุกคนดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนถูกใจกันไหมสำหรับ LOGA X Carnival ใน part นี้เดี๋ยวเฟซจะมาบอกราคาให้ฟังนะคะ สเปคจัดมาให้ขนาดนี้จะมีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แวบแรกเฟซก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมราคาสูงขนาดนี้ แต่เมื่อมามอง cost จริงๆ หรือว่าเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่สเปคแบบนี้นะคะ ราคาตัวนี้คือไม่แรงเลยเว้ยทุกคน แน่นอนว่ายังมีแวบหนึ่งที่เฮ้ยแบรนด์ตื้อๆดีกว่าหรือเปล่า อาจจะต้องไปเทียบกับตระกูล Q ของเขานะคะ ตัวนั้นถ้าสั่งจากต่างประเทศก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าแล้วนะ ยังไม่รวมภาษีหรือว่าค่านำเข้าอื่นๆ แต่ในรุ่นนี้มันเป็นทั้งแบรนด์ collab ด้วยเคสอะลูด้วย ก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดูค่ะ ถามว่าราคาสูงไหมก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่เจอคนที่ทำเคสอะลูแล้วก็ไซส์คีย์บอร์ดแบบนี้ในตลาดเลย มันอาจจะเทียบราคายากสักหน่อยค่ะ รวมไปถึงถ้าเกิดใครเนี่ยชื่นชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว ลองเก็บดูสักครั้งแล้วกันนะคะ ก็คงไม่เสียหายอะไรสำหรับแฟนๆของแบรนด์นี้ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันเนาะ แล้วก็ตัวแบรนด์เนี่ยเขามีรับประกันสินค้า พี ซี บี ให้ หนึ่ง ปีด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่าเจอปัญหาตรงไหนก็สามารถทักไปสอบถามจากทางแบรนด์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อต่างๆไว้ให้ใต้คลิปนะคะ มีทั้งผ่านหน้าร้าน Canival หรือว่าเว็บไซต์ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าทุกคน บ๊ายบาย